กราบสวัสดีครับพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวชนสิเอาเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเนาะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เว้าแล้วในการขึ้นเวทีแสดงในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเนาะที่บ้านเสือโกกตำบลเสือโกกอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ช่วงที่น้องขึ้นคอนเสิร์ตอยู่นั้นน้องก็ได้กล่าวถึงกรณีที่เกิดดราม่าเกิดขึ้นนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาน้องก็ได้เว้าแต่ก็น้องบ่ได้ไปตอบโต้อีหยังนะครับ สิ่งที่น้องเว้าก็คือว่าน้องเว้าในส่วนของน้องแล้วก็เว้าในส่วนของ เอฟ ซี นะครับน้องก็ได้กล่าวขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องที่อ่ายังคอยให้การสนับสนุนคอย support น้องอยู่เสมอมาขอบคุณอ่ามาลัยน้ำใจขอบคุณน้ำใจขอบคุณความรักความเมตตาสงสารที่ เอฟ ซี อ่าทุกท่านที่มีให้น้องแล้วก็คอย support น้องคอยเป็นเกราะป้องกันให้น้องตลอดมาน้องก็ขอบคุณหลายๆระหว่างที่น้องพูดอยู่นั้นน้องก็สิร้องไห้เนาะครับเนาะจนแม่เวอร์กับพ่อยุทธได้เว้าขัดขึ้นมาในช่วงที่น้องพูดอยู่นั้นเพราะว่าอ่าแม่เวอร์นั่นก็ย้านเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาอีกว่าฮ้องไห้แล้วก็สิมีคนเอาไปเฮ็ดคลิปใน TikTok ไปดราม่าขึ้นอีกขี้คร้านไปเบิ่งว่าซั่นแม่เวอร์ว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าการที่ไปน้องดังก็ต้องมีคนมาก่อกระแสเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าคนที่ก่อกระแสท่านเพิ่นก่อในทางที่ดีก็บ่มีปัญหาอิหยังท่านก่อไปทางที่บ่ดีนะครับก็สิก่อก็สิเกิดกระแสจังซี่ล่ะครับกระแสตีกลับแน่กระแสดราม่าแน่นะครับเนาะซึ่งสิ่งที่น้องพูดอยู่ก็น้องพูดไปก็ซาบซึ้งไปตื้นตันใจไปนะครับจนแทบจะร้องไห้แทบจะกั้นน้ำตาบ่ได้นะครับน้องก็มีน้ำตาซิบๆแล้วแหละพอดีดีที่พ่อยุทธกับแม่เวอร์นะครับเนาะพูดขัดจังหวะขึ้นมาได้ทันพอดีนะครับเนาะก็เลยเฮ็ดให้น้องบ่ได้ฮ้องไห้ปานใดนะครับก็ขอบคุณพ่อยุทธขอบคุณแม่เวอร์ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะที่คอย support ขอบที่คอยสนับสนุนน้องทุกอย่างที่น้องทำนะครับเนาะซึ่งน้องก็บ่เคยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผิดหวังนะครับเนาะซึ่งในคลิปที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเฮ็ดออกมานะครับก็มีอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีๆนะครับเนาะที่ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะก็บ่าวชนก็อยากมาอ่านแล้วก็มา เว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้ยินได้ฟังนะครับเนาะก็ ไปฟังกันเลยครับพี่น้องนะครับคอมเมนต์แรกก็คือพ่อแม่พี่น้องให้การตอบรับดีมากๆนะครับมันน่า ปลาบปลื้มหัวใจจริงๆ อ่ายิ่งน้องมองจากบนเวทีลงมามีพ่อแม่พี่น้อง ร้องเรียกชื่อน้องนางเป็นใครก็ อดใจ ที่จะน้ำตาซึมไม่ได้หลอกเพิ่นว่าคนคนที่ไม่เคยว่า อ่าคนคนดูไม่เคยว่า คนที่ว่าไม่เคยมาดูไปดูหน้าเวทีสักครั้งคุณจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับเนาะแล้วก็นี่ล่ะราชินีสังกะสีแตกกำแพงวัดถล่มคันนาพังฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆ นะเพราะโชคช่วย มันได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับนะคือนี่ก็คือคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจน้องนะครับแล้วก็อยากให้ไปเมืองแหน่หน้าเวทีเป็นจังไดบ่แม่นว่าสิไปแต่คอมเมนต์ในทางที่บ่ดีไปคอมเมนต์ในที่ว่าโอ้ยเป็นการปั่นกระแสเป็นการอันนี้เอง อ่าไปเมืองหน้าเวทีแน่ว่ามันเป็นจังไดว่าเออพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนี่ไป อ่าหลายอีหลีบ่จังซั่นจังซี่เนาะก็ให้อยากให้ไปเมืองนะครับคือจังเพิ่นว่าคนที่ว่าไม่เคยดูคนที่ดูไม่เคยว่านั่นนะก็จะประมาณนี้ล่ะนะครับแล้วแล้วบาดนี้คอมเมนต์ต่อมาก็คือเสียงน้องมีเสน่ห์จริงๆ และได้รู้จัก อ่าพูดให้คนฮัก เสียงออดอ้อนได้ใจน้องยืนหนึ่งไปอีกนานพ่อโจต้องดูแลสุขภาพน้องให้ดีๆ ให้พักบ้างนะหมายถึงว่าให้พักเยอะๆบ้างแล้วก็และป้อนเพลงให้น้องเป็นระยะระยะเนี่ยไปไปมามาไม่ใช่ วงหมอลำเป็นเหมือนวงวงดนตรีลูกทุ่งคนมาเพราะอุ๋งอิ๋งแต่ก็ดี ทำให้วงมีงานตลอดเวลาต้องรักสามัคคีกันไว้เมื่อก่อนชอบหมอลำแบบธรรมดาเดี๋ยวนี้ชอบ เอ่อเพราะ เพลงอุ๋งอิ๋งนะหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับเนาะที่เพิ่นได้คอมเมนต์ไว้แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาคือบุญบารมีเทวดาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดยอด บุญบารมี จากฟ้ามากบุญบารมีมากฟ้าฝนไม่กล้าตก มีงานในกรุงเทพภาคตะวันออกฝนตกทุกวัน หมอลำคณะอื่นเจอฝนเต็มๆแต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝนไม่ตกนะครับ แฟนเพลงเต็มงานทุกวันและเป็นหมอลำคณะแรกที่คนเต็มงานจนล้น บอกได้คำเดียว บุญบารมีเทวดาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดยอด คารวะค่ะนะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ให้กำลังใจ น้องเอาไปเมืองอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าน้องดังเพราะอะไรแต่เท่าที่ผมเห็นพรแสวงของน้อง ที่ขนาดว่าน้องจะนอนก็ใส่หูฟังหมายถึงว่าฟังเพลงนะครับอ่าอยู่ในรถตู้แม่น้อมติ๋มสอนร้องลำทำเพลงก็ไม่เคยงอแงพยายามร้องตามให้ได้ตามที่แม่นมติ๋มสอน พยายามทำให้ได้นี่คือเด็ก ที่ น้ำไม่เต็มแก้ว พยายามหาจุดด้อยของตัวเองและพยายามเดินตามในสิ่งที่ตัวเองขาด และพยายามหามาเติมให้เต็มนะครับ นี่คือสิ่งที่ซูเปอร์สตาร์หลายๆคนทำและก็หลายๆคนลืมนะครับ สู้ๆไปลูกมองพลังกายและพลังใจจากด้านหน้าของเฮามุมมืดข้างด้านข้างอย่าไปสนใจเขา แต่กะอย่าไปตอบโต้เขา คิดดีทำดีแล้วลูกนะครับ ก็ขอบคุณแค่คอมเมนต์และขอขอบคุณกำลังใจดีๆ หลายๆท่านนะครับเนาะพ่อแม่ เอฟ ซี ที่คอย support สิคอยให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะน้องก็ได้ออกมาเว้าแล้วว่าขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอย support ให้กำลังใจน้องแล้วก็คอยสนับสนับสนุนน้องตั้งแต่วันแรกจนฮอดวันนี้นะครับเนาะในบนเวทีน้องอาจจะพูดผิดไปนะครับเนาะเพราะว่าความตื่นตันใจของน้องน้องอาจจะพูดว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องตั้งแต่วันแรกจนฮอดมื้อสุดท้ายก็คือว่าน้องเว้าผิดนะครับเนาะก็พ่อยุทธกับแม่เว้ยก็คอย support อยู่ด้านบนเวทีอยู่ก็ระหว่างที่น้องพูดนั่นก็ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจร้องตะโกนเรียกชื่อน้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งตลอดเวลาเนาะก็เฮ็ดให้น้องตื้นตันใจแล้วก็ดีใจอย่างถึงที่สุดนะครับ ซึ่งบ่าวชนเมืองแล้วก็ดีใจนำน้องนะครับเนาะที่มีพ่อแม่ เอฟ ซี พ่อแม่หลายๆท่านนะครับเนาะทุกท่านนะครับที่ดูบ่ว่าสิเป็นอยู่หน้าเวทีที่ดูหน้าจอโทรศัพท์โทรศัพท์หรือว่าตัวจอคอมนะครับเนาะต่างก็ให้กำลังใจน้องนะครับรักน้องด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับรักน้องที่ตัวของน้องรักน้องที่ความดีของน้องนะครับนี่คือสิ่งที่น้องมีแล้วก็น้องทำได้นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็เห็นในตรงนี้บ่าวชนก็เห็นในตรงนี้ก็เลยฮักน้องแบบบ่มีข้อแม้นะครับเนาะถึงบางอย่างบางครั้งบ่าวชนอาจจะพูดผิดพลาดไปบ้างก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บ่าวชนแน่คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ